มาเดินตลาดนัดค่ะ คนหลายหลาย บ่มีฮอดหว่างสิจอดจักรยาน จักรยานเต็มไปเบิดเลย หลายคัก ตลาดนัดคนจน หลายคักหลายแน่ เห็นข่อยบ่ อากาศก็ร้อน 30 องศามื้อนี้ ก้อยก็จะไป ตลาดนัดอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยขนาดแค่ 10 โมงเช้า 10 โมงกว่าๆ ฮ้อนแสบ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา ไปเบิกเงินสดก่อนนะคะ ตลาดนัดเขาก็จ่ายเงินสดเอา ไปเอาสตังค์ก่อน คนคือหลาย มีเสียงเพลงเนาะบัดนี้เนาะ ตู้ ATM ขอวางแป๊บนะคะ ไปค่ะ ได้เงินแล้ว ได้เงินแล้วก็ไป ได้เงินมาแล้ว พู้นน่ะ บักหลายหนึ่ง เดินตลาดนัดคนเดียว มาคนเดียวนี่แหละ สามีบ่ทันตื่นอยู่ รีบไปรีบกลับ โอ้ย ลืมเอาใบน้อยๆ เอาใบใหญ่โพด เก็บเงินก่อนนะคะ โอ้ย เสียงเพลง ได้ลบคลิปด้วยนี่ เสียงเพลง ป้าได้เงินแล้ว ไปตลาดนัด ว่าสิไปย่างเบิ่งเสื้อผ้า บ่ย่างหัวมันล่ะ ย่างหลายก็เปลืองเงินหลาย ไปเลย โอ้ย ฮ้อน หมวกก็บ่เอามา ผิดพลาดอย่างมหันต์ ซุเทื่อข้อยสิเอาหมวกเอาหยัง แต่งโตเต็มยศข้อย เพราะว่าข้อยสิฟ้าวไปฟ้าวมาหั้นเด้ รอข้ามรถนะคะ ข้ามถนน คนหลายหลาย แต่ผู้งามๆ อากาศดี อากาศมันร้อน เขาเจ้าก็เปิดเนื้อเปิดตัว โอ้ยเนาะ ข้อยฮ้อน ข้าวเช้าบ่ทันได้กิน ไม่ได้กินข้าวเช้า รีบตื่น ตั้งนาฬิกา 8 โมงครึ่ง นาฬิกาปลุกแล้วก็ง่วงนอนก็นอนต่อ ตื่นขึ้นมาอีกก็ 10 โมง หมากสตรอเบอรี่ หน่วยบักใหญ่เลย นี่เป็นร้านขายปลานะคะ ไปสิ ปลาทอดร้านนี้แซ่บ เสื้อผ้านี่ก็บ่แพงเด้อ เสื้อผ้า แต่ว่าข้อยก็บ่จำเป็นดอก สำหรับผู้เฒ่า ผู้เฒ่า เสื้อผ้าผู้เฒ่าใส่ เอวบักใหญ่ อันนี้เสื้อผ้าใส่เข้าวัด สีขาวใส่เข้าวัด 10 ยูโรเอง การเป็นผ้าหยาๆ ตัวนี้สวย กางเกง 10 ยูโร ผู้ผ้ามุ้งก็มี ผ้ามุ้งกันยุง ใส่กันยุง เวลาไปเมืองไทย เอาไปใส่ประเทศไทยกันยุง
Maar ik maak ook vrienden, hè. Ben je kraam kwijt?
สีมัน
Hebben ze jouw kraam afgehad?
สีผู้เฒ่า
Ja.
กระเป๋าทางนี้ก็มี กางเกงอีหยัง มันเป็นที่ปกด้วย เขาเฮ็ดไว้ เขาเฮ็ดแบบนี้ เขาเฮ็ดไว้ปก ปกตรงนี้ แล้วก็ฉลาดเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ล่ะ มันค่อยบ่น่าเกลียด เป็นกางเกงกีฬาหรือจั่งใดนี่ กระเป๋าถูกๆค่ะ 15 เหรียญ ก็พอซื้อไปถือเล่นอยู่ 15 เหรียญเอง ขายไม่แพง อากาศร้อนแฮง สายมันยาว คือยาวสิ พลาสติกด้วยล่ะ งามนะคะ อันนี้มีแถมลูกด้วย มีแม่แถมลูก อันนี้ 15 เหรียญ ถูกๆนะคะ ถูกๆ คือของบ้านเฮานี่ล่ะ ตลาดนัด เข็มขัด มันคือหนังแท้ อันนี้ 6 ยูโร 10 ยูโร สองอัน 10 ยูโร ใส่ทำงานแต่ ซื้อไปใส่ทำงาน เป็นหนังก็ได้ล่ะ อุ้ย ของเพิ่นเหี่ย เก็บ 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 ไม่จำเป็น ก็สิคล้ายๆแบบไปซื้อมาจากประเทศอื่น ประเทศอื่น เนี่ยลายมันเป็นคล้ายๆลายไทยเห็นไหม คือลายไทย สิบบักหลายหม่อง อันนี้เขาขายอะไร ขายแบบของสิเบิดอายุ โอ้ย ข้อยไปเอาปลาก่อน ยามคนบ่หลาย ตั้งใจว่าสิมาซื้อปลา ซื้อปลาเสร็จ ทางใดก็มีแต่เสียงเพลง คือหน่อยถ้าปลา สิมีให้ข่อยบ่ล่ะ
15,50. Oké, ik wil graag 450 gram zeeduif.
ซ้ำ No.
Oh, krabben.
Nee, hier. Ja, die.
Gamba, hoeveel?
2 kilo, toch?
2 kilo, 2 kilo tientje.
Ja,
Ja.
เอาขี้ปลาไปทอด
Kuwaan balbalaarka waran.
หาเงินให้เขาเจ้าก่อน แต่ละเงินข่อยอยู่ไส
Kan balbalaarka ma oho.
ไปเบิกมาเมื่อกี้นี่เสียแล้วบ่
Spanje, Spanje, Spanje.
Ya.
Anders nog iets. Tientje.
Wareeg ma jiri kariyaa umalaynaayo. Wasaqda la ka nadiifiyaan badanaa.
Ja. Ja.
พยานแท้
Qolofka laga fiiqayo maaragta guduudka.
Maak er 50, bedankt.
Dankjewel.
Ik moet nog
Xoogaa guduud waay.
open. De rest, meneer. De haring.
Ya. Kan guduudka. Waa weydiinaa
เอาดอก เอาส่ำนี้ก็พอ มันเหม็น ทอดใส่เฮียนข่อยเหม็น
Waxaa weydiinaa inuu jiljilcan yahay mise wax kale.
ได้แล้วค่ะ แบตก็สิเบิดแล้ว เอา ตู้เย็นมาด้วย กระเป๋าตู้เย็น เปี้ยง ดูเสื้อผ้าสวยๆกันก่อน ค่อยไปซื้ออย่างอื่น มาแล้ว หลายแล้ว เกงขาสามส่วน ละ10 เหรียญ ของค่อยต้องมาโซนนี้ โซนสวยๆ งามๆ กางเกงนี่ก็งาม จักบาทละ สีชมพูอองตอง ค่าจักบาท 17 เหรียญ สวยไหมคะ งามบ่ บ่มักเนื้อผ้ามัน มันงามอยู่แต่เนื้อผ้ามัน เบอร์อะไร Made in Italy เฮ็ดมาจากอิตาลี ประเทศอิตาลี งามอยู่เด้ สีชมพู 7 เหรียญ อันนี้ก็สวย แต่มันไม่บอกไซส์ว่าไซส์อะไร บอกก็บ่เอาหัวมันละ อันนี้สีขาวดอกดอยลายดอก บ่บอกไซส์ ผ้ามุ้ง ใส่ว่ายน้ำแต่ เสื้อคลุมใส่ว่ายน้ำ สวยไหมคะ คลุมใส่ว่ายน้ำ ราคาบ่บอก สีดำก็สวย สวยไหมคะ มันบ่บอกไซส์ มันบ่บอกหยังเลย บ่มีไซส์ บ่มีว่าเบอร์ M เบอร์ S บ่มี คือสิเป็น free size สำหรับคนอ้วนๆใหญ่ๆ ไม่บอกราคา ซอก สวยแต่เนื้อผ้าหยาๆ เนื้อผ้าบ่งาม อันนี้ 25 ยูโร บ่บอกราคา อุ้ย สีสัน มาเป็นคู่ มาเป็นคู่ ชุดชั้นในให้ด้วย โอ้คู่เดียว น่าจะเหมาะกับค่อย ราคา 15 เหรียญ เนื้อผ้าก็โอเคอยู่ แต่บ่ฮู้จักไซส์มันนี่นะ ไซส์มันไซส์อะไร มันก็บอกแต่ราคา บ่ฮู้ ซื้อไปก็จักสิใส่ได้บ่ได้ บ่บอกว่าไซส์อิหยัง แต่ว่าข้อยไซส์ S ข้อยใส่ได้อยู่ สวยไหมคะ งามบ่ สีแสบตาดิ แสบตา โดนๆจั่งค่อยสิได้มาพ้อเทื่อหนึ่ง สีเขียวก็มี ชอบตรงที่มันเป็นชุดอะ มันเป็นคล้ายๆแบบ เขาเอิ้นอิหยัง เสื้อในในตัวน่ะนะ สีเขียว ก็จะเอาไปสองชุด สองชุด สีเขียวนำ สีแดงกับสีเขียว 15 เหรียญ ไอ้ฝรั่งคอยสิจ่มอีกละซื้อมายังหลายแท้ <laughs> งามบ่ค่ะ มันเป็นกางเกง เป็นเสื้อชุดชั้นใน เอาตัวนี้ไปนำ 17 เหรียญ เสียดาย พอแล้ว เดิน ย่างต่อ ต่อตัวมีของงามๆ ปีนั้นเขาก็มาซื้ออยู่ร้านน่ะโอ้เจอแล้วยุบยุบยับยับ ซี่มันค่อยคือข่อย บ่ได้เปลี่ยนเอาซะบ่ เนี่ยกระโปรงยุบยับยับยับ ราคาเท่าไหร่ล่ะ อันนี้บอกไซส์ SM อันนี้ บาทคือแพงแต่35แต่มันสวยนะ มันเหมาะกับค่อยดี35 ยูโร ข้างหลังไม่มีอะไรมีแต่ข้างหน้า <sighs> งามเบิดละ เสียดายเงิน35 ยูโร อันนี้ก็เป็นเดรส ผ้ามุ้ง ผ้ามุ้งเสื้อคลุม เสื้อคลุม แต่งตัวโป๊ะๆก็เอาในคลุมเลย เสื้อถักเสื้อคลุมราคาจากบาท ดูราคาก่อน15 ยูโร เป็นลมแล้วค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย ข้าวเช้า ย่านมันร้อนก็เลยมาเลย ได้เสื้อ2 ชุด เอาเจอแล้วค่ะสิ่งที่ค่อยต้องการมาแอบไปตรงนี้เอง ผ้านิ่มๆ ผ้าฝ้ายผ้านิ่มๆ ก็กวางผด ซื้อแล้วมันใส่ได้โดน เพราะมันเป็นผ้าฝ้าย แต่ก็มีแต่ตัวซ้ำสั่ง ใส่บ่ได้แล้วซ้ำสั่ง สำหรับคนอ้วนๆใส่ ไม่ได้ค่ะ เบิดแล้ว หมดแล้วอันสวยๆของค่อย มีแต่ ตัวใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆ ใส่คนอ้วน10 เหรียญ มันสิเข่าหูนี่มีแต่คนสิเข่านำ มาดูกระโปรงกันค่ะ กระโปรงเกาะอก Ik kom later, ik wil deze, ja. Jij verkoopt hier? Ja, ik kijken.
Ja, ja.
Ja, jij bewaar voor mij.
Okay, okay. The video shoot.
<laughs> Video. Is goed. Ik koop oké voor mij, ja.
Okay, okay.
Jij bewaar daar.
Bye, bye, bye.
ข่อยฝากเขาไว้ข่อยถือ แต่ว่าข่อยสิซื้ออยู่เด้ กางเกง เป็นทรงเป็นกางเกงนำ ปีกายนี่ข่อยซื้อไปสีเหลืองกับแบบ ซื้อสีเหลืองวันนี้ปีนี้มาสีเขียว แล้วก็สีแดง เขาว่าเจ้าถ่ายวิดีโอติฮะ เออหั่นดอก มันบ่อยากให้ถ่ายติ เพราะว่าคล้ายๆเขาย้านรู้ความลับ เขาไปลักมาจักบาทจั่งซี้นะ สีเขียว สีเขียว ตัวนี้ค่ะ สีเขียว
Dit, ja, ik heb zelf wit aan, maar het is heel besmettelijk, vind ik altijd.
เอานี้ล่ะ สวยไหมคะ กระโปรงเขียว โอ้ 25 นาทีแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ